ครับสวัสดีครับ PERSES สองคนครับ
ครับ PERSES สองคนอีกแล้วครับ
PERSES สองคนครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานแล้วก็มา
ก็ขอบคุณทาง Component นะครับที่ชวนเราเนปาล์มมานะครับผมกับแบรนด์
ครับผม
Component
ใช่ครับแล้วก็ได้มาอัปเดตลุคของตัวเองแบบแฟชั่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างของพี่เนเนี่ยแบบเจ๋งมากนะครับที่แบบมีกระเป๋าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็แบบมีเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นชุดแบบใส่สบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ ครับผม
อย่างเนเนอะเขาก็เป็นสายแบบนายแบบอยู่แล้วชิลๆสบายของปาล์มเป็นยังไงบ้าง
ผมแล้วครับตอนนี้แหละครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดแล้วเขาอัพเวลแล้ว
อัปเกรดแล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มมาแล้วครับ
อัพเวลแล้ว
เริ่มมา
ก็เดี๋ยวก็อัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆครับสะสมแบบ พลังงานสะสมผลงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
ก็คือพร้อมเลย
ครับผม
อืม
ถ้าชวนเดินแบบได้เลย
ได้ครับ
วางไมค์ปุ๊บเดิน
อืม
ได้ครับ
อ่ะ พูดถึงงานของเราหน่อยเพิ่งปล่อยไปเลยนะคะ
ครับ อย่า
ครับ
อย่า
ฝืน
อย่าฝืน
ฝืนที่จะบอกว่าไม่ไหวอย่าฝืนคือชื่อจริงๆก็คือ
ใช่ไหม <laughs> อย่าฝืน
อย่า
อย่า
เฉยๆ
ฝืน
ฝืนเฉยๆ
อย่าฝืนเฉยๆครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอีกเพลงเพลงเศร้าเพลงหนึ่งของเราที่เป็นแบบเป็นเพลงอกหักจริงๆของเราครับผมก็
หนึ่ง
โอ้ย
เออ
ประสบการณ์ใครอ่ะ
จริงๆคิดว่าเป็นประสบการณ์รวมๆแล้วกันพูดถึงแบบความสัมพันธ์รวมๆว่าแบบเอออันไหนที่ความสัมพันธ์ไหนที่แบบมันเราไปต่อแล้วมันแบบเจ็บเองก็อย่าฝืนดีกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่มี
พี่ปามีประสบการณ์ไหมอย่าฝืน
ครับผม อย่าฝืนเหรอครับมีแต่ฝืนตอนตื่นนอนไปเรียนครับแค่นั้นเลยครับ
อันนั้นมีทุกวัน
อะไรก็ต้องฝืน
อันนั้นฝืนครับเพราะ
เตียงดูด
อันนั้นฝืนทุกวันเลย
ว่า ฝืนทุกวันเพราะว่าเรียนหนักอยู่ครับแล้วซ้อมหนักอยู่เหมือนกันก็เลยฝืนตอนตื่นครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือฝืนได้แล้วสบาย
ตอนนี้ได้แล้วครับ
มีไงบ้างกับ feedback เพลงเราเข้าไปฟังเข้าไปแบบว่าอ่าน feedback บ้างไหม
โอ้อ่านเรื่อยๆเลยครับทั้งแบบ feedback ในโซเชียลแบบทุกช่องทางก็เห็นแฟนๆชอบกันก็ดีใจครับเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ผลิตผลงานนะครับแบบ
อืม
PERSES คุยกันตลอดว่าถ้าสมมติเราทำเพลงออกมาแล้วมีคนชอบเราเยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
พอไปอ่านคอมเมนต์แล้วมีคนบอกว่าเพลงนี้เหมือนแบบเป็นเพลงที่คอยให้กำลังใจหรือว่าแบบคอยอยู่เป็นเพื่อนเวลาแบบอกหักหรือว่าแบบมีคนเศร้าอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า
เศร้า
อกหักก็คือมาฟังคนเต้นร้องเพลง
เพลงนี้
ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
หรืออยากได้กำลังใจก็มาฟัง Cash Night Bodyguard ได้
ได้ครับได้
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบปีที่ผ่านมาหลายๆคนเวลาเขาไปถามว่าคืออยากให้วงไหนเป็นแบบ mass หน่อยอะไรเงี้ยจะต้องมีชื่อ PERSES ขึ้นมาเป็นแบบอันดับแรกๆ
อืม ก็ดีใจ แบบว่าก็ดีใจที่เขายังคิดถึงเราอยู่ครับผมก็เหมือนเราก็อยากให้ เขาเรียกอะไรผลงานของเรามันแบบเข้าถึงได้ถึงทุกคนแบบว่าพลังงานที่เราแบบพยายามจะแบบสนุกกับทุกคนเลยอะไรเงี้ยเออก็อยากให้ทุกคนแบบ
คน
enjoy ไปกับเราแหละถ้าเกิดเขามาจอยไปกับเราเราก็ดีใจครับ
คือทุกคนมักจะพูดว่าคือแบบว่า performance ของ PERSES เวลาอยู่บน stage นี่คือเป็นแบบดึงดูดผู้คนมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
เราแบบรู้สึกยังไงที่แบบ พลังนี้มันส่งออกไปถึงทุกคนที่มาหาเราที่เวที
ที่จริงเราทำทุกงานให้เต็มที่แค่นั้นเลยครับแบบเราแค่อยากทำทุกงานให้ทุกคนแบบสนุกไปกับพวกเราแบบ
อืมอืมอืม อืม
ไม่เสียใจที่แบบมาเชียร์พวกเราหรือว่าแบบบางงานที่แบบมีขายบัตรอย่างเงี้ยครับแบบบางคนก็เขาก็ต้องเสียตังค์เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่าเดินทางค่าอะไรเอาจริงเราแค่อยากสนุกเองมากกว่าอยากสนุกบนเวทีให้เต็มที่แล้วแบบยิ่งคนข้างล่างเขาสนุกไปกับเราด้วยมันยิ่งเรายิ่งสนุกเข้าไปใหญ่
ใช่ครับ ใช่
ครับผม
เราแบบว่าคาดหวังกับปีหน้ายังไงบ้างเพราะ PERSES ไม่คือกี่ปีแล้วนะ
2 ปีครับ
สองกำลังจะสามครับ
2 ปีแล้วมันกำลังจะ 3 ขวบแล้ว
กำลังจะสาม อืม
ปีหน้ายังไงดีคะ PERSES มีอะไรอีกบ้าง
ปีหน้าจริงๆก็คิดว่าจะปล่อยเพลงมาให้ฟังเรื่อยๆแหละสำหรับอัลบั้มสอง
อันนั้นมันชัวร์อยู่แล้ว
เออแล้วก็คาดหวัง
ช่วย
feedback แหละกับทุกๆซิงเกิลที่เราจะปล่อยมา
ใช่ครับ
ก็คือจะไหวเพลงทุกเดือน
เออ โอ้ยอาจจะไม่ไง
โอ้อาจจะไม่ทุกเดือนครับ
อันนั้นอาจจะเหนื่อยไปหน่อยครับ ครับ
ครับก็ อย่างที่พี่เนบอกครับปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆแล้วก็ คิดว่าก็น่าจะมีแบบ งานอีเวนต์หรือว่าแบบงานคอนเสิร์ตแบบ
ก็อยากไปเจอแฟนๆเยอะ
ใช่ครับก็อยากไปเจอแฟนๆเลยครับแล้วก็
ปีหน้ายังว่างนะครับจ้างได้นะครับผมครับ
ยังว่างครับ ก็เดี๋ยวเจอกันได้ทั้งปีครับ
เขาจะเอาไม่ว่างแล้ว
เขาดาวไม่ว่างแล้ว
อ๋อเขาดาวไม่
ยัง
ใช่
ว่างแล้วครับ
ไงเขาไปไหนบ้าง
เขาดาวจริงๆตั้งแต่วันที่29เลยเราไป
เก้า 29 ไปภูเก็ตก่อนครับแล้วก็
ไหนนะไปภูเก็ตก่อนแล้วก็ไปโคราช
โคราช
แล้วก็31มีไปหัวหินครับ
โอ้ ก็เรียกว่าคือแบบว่าไปแบบ
ใช่ ยาวๆใช่ไปทัวร์เลยฮะ
แล้วก็เดี๋ยวมีวันที่1ก็จะบินไปจีนนะครับไปจีนต่อ
ใช่
ก็คือไปต่างประเทศอีกแล้ว
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
รอบนี้ spoil ได้ไหมคะว่าไปทำอะไร
ตอนนี้ไปเที่ยวครับ
ขอบคุณค่ะนะ
ไปเที่ยวครับ
<laughs> โอ้โห
จริงๆนะบอกนะ
เป็นการกำหมัด
บอกเนี่ยจะไปเที่ยวส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งในนั้นมีไปเที่ยวอยู่ครับ
อ๋อ
เออ
เวลาเราเขาดาวร่วมกันเนอะทั้งวงเลยอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าจับมืออธิษฐานอะไรร่วมกันไหม
ครับ ไม่ไม่แล้วส่วนใหญ่
ไม่ค่อยมีครับ
ผมคิดว่า
ตัวใครตัวมัน
เขาดาวตอนนี้
อธิษฐานไม่ตรงกันเนี่ยเหรอ
ใช่ผมว่า เขาดาวปีนี้น่าจะหลับอยู่บนรถตู้ครับ
อันนี้เขาวางแผนแล้วนะ
อันนี้วางแผนแล้ว
วางแผนแล้ว
เราข้ามปี
ผมเต็มหลับแล้วเต็มหลับแล้ว
ดูพลุแบบผ่านกระจกรถอะไรอย่างเงี้ย
แล้วป้ามาจะหลับด้วยกันไหม
ก็อาจจะดูพลุก่อนแล้วกันตอนเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวหลับต่อ
อ่า ครับผม
มาถามถึงเนเนาะมีไปเล่นซีรีส์
หยดฝนกลิ่นสนิมครับ
ยังไงบ้างคะเรา
ก็ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ออกเลยมั้งน่าจะยังไม่มีใครเห็นหน้าผมในซีรีส์เลยครับผมแต่ว่าคิดว่าคงอีกไม่นานแล้วแหละเออน่าจะได้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วแหละว่าเป็นยังไง
ออกเยอะไหมเราออกเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เรียกว่าแบบว่าลองเชิง
ลองเชิงใช่ใช่ไป
ไปก่อนเป็นไงไปส่งติดใจหรือยัง
ใช่ก็จริงๆตั้งแต่ที่ได้ลองไปซีรีส์แล้วก็ลองเล่น MV ตัวเองก็รู้สึกว่า สนุกสนุกใช่
พร้อมรับบทพี่พระเอกทุกอย่างแล้วตอนนี้
คิดว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นแววหรืออยากแบบเอาผมไปใช้ทำอะไรหรือ character ไหนมันได้ก็ลองได้ครับผมยินดีครับผม
พอเรา on เราจะนัดทุกคนในวงมานั่ง react นะ
ยังไม่ได้คิดเลยฮะยังไม่ได้คิดเลย
อยากไหมปาล์มอยากไหมอยาก react ไหม
อยาก react อยู่ต้องให้พี่กิต react คนนั้นเขาอยากดูมากๆเลยครับ
อ่าเออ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 
อะไรก็มันจะล้นไปนิดนึงหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาจะแบบ
เออ
โอ้โหเนเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเขาจะพูด
อะไรบ้างลอง
เนี่ย
เราเป็นกินหน่อย
react ดิ
เราเป็นพี่กินหน่อย
เราเป็นพี่กิตเหรอโอ้เก่งมากเก่งมาก
แหม save ตัวเองเลยนะ
เดี๋ยวโดนไงเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเขาหาว่าล้อเขา
เออ
ใกล้ยังใกล้ยังใกล้ออกยังใกล้จะออกยังใกล้ออกยังทุกคนจะได้ตั้งตารอ
ผมว่าอีก ไม่ไม่นานหรอกไม่นานขนาดนั้นน่าจะน่าอีกสัก เออไม่รู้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 
ด้วย character เราที่ถ่ายมาแล้วเนี้ยเราคิดว่าแบบพอเราออกมาแล้วจะมีมีมอะไรเกิดขึ้นไหม
<laughs> มีมเหรอใช้คำว่ามีมใช่ไหม
โดยปกติก็จะแบบเราก็จะชอบแบบ cap รูปมาเป็นมีมอะไรเงี้ยพอนี้จะมีโอกาสไหมที่จะได้รอ
โอ้ อาจจะมีโอกาสอาจจะมีโอกาส ลองดูครับรอดู
จะเป็นแนวไหนจะเป็นแนวไหน
อาจจะเป็นมีมแบบ เครียดๆหน่อยมีมเครียดๆเออมีมแบบ วันนี้เครียดกับงานจังเลยอะไรอย่างนี้
น้ำเศร้า
เออเออ
เป็นสไตล์เราแน่นอน
ครับผมใช่
อย่างของปาล์มเนอะพอมาอยู่ในคุกก็เห็นว่ามีพี่พระเอกแล้วพี่ในแบบเราก็เริ่ม
ครับผม
อยากเล่นบ้างในซีรีส์หรือ
จริงๆก็อยากเล่นอยู่ตลอดครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เรียนการแสดงด้วยแล้วมันอินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่รู้สึกว่าชื่นชอบเหมือนกันในการแบบเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพราะว่าพอเราเรียนตรงนี้เราก็แบบ skill การแบบว่าเรียกมันเก่งใช่ไหมพูดเก่งขึ้นด้วยใช่ไหม
โอ้ ก็ส่วนหนึ่งมาครับก็
เพราะถ้าเล่นเราจะเล่นเป็นอะไรดี
เล่นเป็นอะไรอะครับ คิดว่าเป็นอะไรดี
เป็นครูฝึกสุนัขไหม
ผู้ฝึกสุนัขไม่พ้นกับสุนัข
เป็น
เพราะว่าเขาพูดกับหมาได้
ครับ
ชายหนุ่ม มาดนิ่ง
อ๋อ
เลี้ยงหมา เป็นครูฝึกหมาครับ
ได้ไหม
ก็พอเป็นไปได้ครับ
อ่าฮะก็ตอนนี้ก็ฝึกพูดกับจุ๊บเบ่งไปก่อน
สุนัข <laughs> จริงครับ
อ่ะแต่เร็วๆนี้เนอะเดี๋ยวเรามีขึ้น stage ใช่ไหมคะ
ครับผม
โนวิว
อ๋อฟรอสตี้
ฟอสตี้
ครับผมฟรอสตี้ครับผม
เห็นเขาบอกว่าจะมี stage collab อันยิ่งใหญ่เกรียงไกร
อ่าก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรใหม่ๆแน่นอน
อยาก spoil ไหม
ใช่ครับ
เออ เออ
ทุกคนจะเห็น
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะโชว์แบบนี้แน่นอนครับ
ครับผม
เพราะเราก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะได้ไปโชว์แบบนี้เหมือนกัน ใช่ครับ
ครับ
ก็รอดูแต่ว่าอีกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรปรากฏการณ์ T-Pop PROXIE PERSES ATLAS
อ่
อ๋อ
หนุ่
า
รวมตัว
มหน้าตาดี
อ่าโห
เรื่องแหละครับ
หนุ่มแบบ performance ระดับ top top
<laughs> โอ้ครับ
ยังไงสิอ็อกยังออก
ก คิดว่า น่าจะเป็นอีกงานหนึ่งที่น่าจะมันเออทั้งแบบทั้ง ATLAS ทั้ง PROXIE คือน่าจะ ใส่เต็มกันแน่นอนครับ
ใช่
อย่าง ATLAS นี่เขาน่าจะอาจจะตีลังกาขึ้นเวที ของ PERSES เอาอะไรดี
ไม่ตีหรอก
ที่เรา
ไม่
โหนสลิงออกมา
เรายืนเฉยๆดีกว่ายืนเฉยๆครับ
ยืนเฉยๆ แบ่งหน้าที่กันครับแอตลาตีลังกาไปเลยครับ
ครับผม ครับ
แล้ว PERSES ทำอะไรยืน
ยืนเฉยๆก็ได้
รักมันได้เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราเป็นวงแบบสูงอายุหรือเปล่า
ครับ
ก็
ก็นิดนึงอะ
<laughs> นิดนึง
มันจะภาพจริงที่จังสิ
เออก็
จริงๆก็
save เข่าพี่จังนิดนึงครับ
save เขาดีกว่า
เขา
ครับ
ให้พี่จังเขาได้พักดีกว่าครับ
ใช่ฮะ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรสำหรับการแบบว่ามันรวมตัวกันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้เอาความจริงก็คือยังไม่รู้แหละแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ระเบิดแน่นอน
เนยอาจจะไม่รู้คนเดียวปาล์มอาจจะรู้แล้วปาล์มรอให้ถามอยู่
ยิ่งกว่าฟัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ปาล์มบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ปาล์มเมื่อไหร่
เฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะระเบิดทาง PROXIE ATLAS เออผมว่าทุกคน
ใช่ครับแล้วผมคิดว่าน่าจะมีอะไรพิเศษแน่นอนครับเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบ
จัดเต็มแน่นอน สามวงนะเออ
สามวงด้วยแล้วแบบแต่ละวงก็สนิทกันประมาณนึงแบบสนิทแบบเจอกันตามงานก็แบบคุยกันตลอดว่าแบบอยาก collab กันหรือว่าแบบอยากทำผลงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือสานฝันไม่ได้สานฝันแค่แฟนๆนะสานฝันเราด้วย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่เอาจริงแบบว่า
ใช่ครับ
เราสนิทกับใครเราสนิทกับใคร
สนิทกับใครครับ
ปาล์มสนิทกับใคร
สนิทกับทุกคนครับ
นี
เขาสนิทกับเราหรือ
เขา
่
เปล่า
สนิทกับเรา
ไม่รู้เหมือนกันครับผมสนิทไว้ก่อน ใช่
เอาจริงเอาจริง
หนึ่งชื่อสนิทกับใคร
หนึ่งชื่อครับ
ใน ATLAS ในแบบว่า PROXIE
โอ้ย ก็สนิทกับ ATLAS นะครับแล้วก็สนิทกับ PROXIE เหมือนกัน
อ่า
เนี่ยครับ
คำถาม
หนึ่งชื่อถามชื่อเหรอ
เขาถามว่าใคร
หนึ่ง member หนึ่ง member
อ๋อเหรอหนึ่ง member เหรอ
เขาถามว่าใคร
ชื่อที่แบบนึกขึ้นมาปึ้งขึ้นมาเลย
ถ้ารู้จักมานานสุดก็พี่ไนท์ครับพี่ไนท์ ATLAS เพราะว่าเคยเต้นมาด้วยกันตั้งแต่แบบตอนแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ลอง เล่นละครคุณธรรมกับเขาดู
โอ้
อาจจะ
เรามา cap เข้าเรามา cap เข้าของเขาเลย
ผมสู้เขาไม่ได้เลย
อาจจะ
อ๋ออาจจะเป็นอีกแนวนึงอะไรอย่างเงี้ย
ละครคุณธรรมไป
อืม
แล้วพี่เนล่ะคะ
ครับผม
ไม่ถึงคน PROXIE ล่ะ
ผมเหรอ
พ็อกซี่
อ๋อ
พ็อกซี่ล่ะ
พ็อกซี่เหรอครับ เอาเป็นพี่กันแล้วกันเพราะว่าตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันไป
นะ
เล่น
เบสบอลเบสบอล
เบสบอลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วพี่กันน่ารักครับเวลาแบบเขาเวลาเราปล่อยเพลงอะไรเขาชอบแท็กมาให้อะไรครับ
เขาน่ารักเพราะเขาชอบเลี้ยงขนมเราหรือเปล่า
เอ่อ
ก็ไม่นะครับ พี่จังก็เลี้ยงเหมือนกัน
ทุกคนก็เรียนโอเค่
ใช
น้องรักอ่ะพี่เนยล่ะพี่เนย
ผมเหรอ ก็พี่กันก็มีที่ไปเล่นเบสบอลกันแล้วก็มีแบบเหมือนตอนนั้นไปมีงานเดินแบบแล้วเจอกับวิกเตอร์เออก็วิกเตอร์ก็คุยกัน เยอะอยู่ฮะ
กันรู้เรื่องใช่ไหมกันภาษาเดียวกัน
คุยกันรู้เรื่องครับใช่ใช่เหมือนแบบ
วิกเตอร์รู้เรื่อง
เราสนใจคล้ายๆกันมีเรื่องให้คุยกันเออ
แต่รูปประโยคนั้นมีเสียงการพูดนี่คือ
คุยกันปกติเลยครับคุยกันเออแบบ
การพูด
ผมเคยเห็น
มีเสียงเหรอครับผม
แบบบางทีแบบอยู่หลังเวทีอย่างเงี้ยครับในห้องพักอย่างเงี้ยวิกเตอร์ก็จะเดินมาถือกล้องมาหนึ่ง พี่เนพี่เนอันนี้เป็นไงอะพี่เน
อ่าเออเออเออ
แล้วพี่เนใช้กล้องไงนี่เขาจะคุยกันเรื่องกล้องครับช่วงนี้
เออแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันฮะ
โอเคนะโอเคอยู่ก็คุยกันด้วย
ใช่ใช่เป็นแบบ feel nerd nerd ครับคุยกัน nerd nerd ครับ
แล้ว ATLAS ล่ะคะ
แอตลาสล่ะ ATLAS
อะไรก็ล่าสุดก็สมคิดนายสมคิดครับผมนายสมคิดนะฮะครับผม
คิดอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ชาชากันเหรอ
ใช่ใช่
ชาชากันเหรอ
คือตั้งแต่ Big Mountain ครับที่แบบว่าเออเรา พอเราได้อยู่ต่ออะไรเงี้ยเราก็แบบได้สนิทกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นก็สนุกดีฮะ
ถ้าเราจะส่งตัวแทนตัวจี๊ด ของ PERSES ไปนะใครจะเป็นตัวจี๊ดที่จะไปแบบกับสาวของสองวงนั้น
ตัวจี๊ดเหรอตัวจี๊ดด้านไหนครับด้านไหน
แล้วแบบว่าจี๊ดแบบจี๊ดเลยอ่ะ
จี๊ดจี๊ดเหรอ
เราก็น่าจะมีคนเดียวแล้วอะ
ผมว่า
ส่งพี่เนไปเหรอ
ฮะผมเหรอ
ให้ส่ง
ส่งพี่เนไปไหม
ผมให้กิจไปสู้แล้วกัน ให้กิจไป กิจเป็นตัวดึงกราฟของ PERSES อยู่แล้วไง ผมก็ให้เขาไป
นึกขึ้นแล้วกันนึกขึ้นแล้ว
ขึ้นสิ ขึ้นสิ ครับผม
บอกว่าเหมือนมาอยู่ด้วยเด็ก
ได้ยินชื่อบ่อย
โอเคเอาฝากงานของ PERSES ดีกว่าค่ะปีหน้าเนาะ
ครับก็ฝากปีหน้าใช่ไหมครับงานปีหน้า
เอาฝากทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยครับก็
เดี๋ยวกันนะขออนุญาตฝาก Component ก่อนละกัน
ครับผมก็ฝาก Component First Flagship Store ที่พารากอนเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีเสื้อผ้าแบบหลากหลายแนวให้ทุกคนได้ลองมาลองใส่แล้วก็จริงๆผมว่าใส่สบายมากใส่ได้ทุกสไตล์แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ฝาก PERSES ด้วยนะครับในช่วงปีใหม่ท้ายปีอย่างนี้ครับก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆอะไรอะไรเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับก็ทุกคนก็สามารถไปดู PERSES ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากปีหน้าเนี่ยครับผลงานใหม่ๆเดี๋ยวมาแน่นอนครับ
ครับผม
ครับ
โอเค